อัปเดท ข่าว สพฐ ประจำวันอังคารที่ 2 กรกฎาคม 2567 เสมา 2 นำคณะสพฐเยือนโตเกียวกาคุเกอิ University Senior High School ศึกษาต้นแบบการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาต่อยอดคู่พัฒนาโรงเรียนจุฬาภรณ์และโรงเรียนในกำกับของมหาวิทยาลัยโตเกียวกาคุเกอิ University ประเทศญี่ปุ่น ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือในงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2567 เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดอาคารเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพโรงเรียนวัดนาค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สพฐเทิดไท้องค์ราชัน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยกิจกรรมช่วงเช้าสวดมนต์ไหว้พระเคารพธงชาติ กิจกรรมช่วงเย็นออกกำลังกาย ณ บริเวณสนามหญ้าหน้ากระทรวงศึกษาธิการ สพฐ ประชุมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายและแผนขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สพฐ เดินหน้าเรียนดีมีความสุข ประชุมผู้บริหารระดับสูงของสพฐ ครั้งที่ 26 2567 สพฐ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จับมือสร้างครูต้นแบบ พัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับการจัดการศึกษา Active Learning